กว้านพะเยาจังหวัดพะเยาเนื้อที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบหก ไร่ ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญและเป็นอ่างกักเก็บน้ำอ่างใหญ่ในพื้นที่จังหวัดพะเยา แต่ปัญหาใหญ่คือบริเวณเหนือผิวน้ำเต็มไปด้วยผักตบชวากว่า ห้าพัน ไร่ เมื่อต้นผักตบชวาตายก็จะทับถมเป็นตะกอนตกใต้ท้องน้ำ ทำให้มีสภาพตื้นเขิน รวมทั้งส่งผลให้ปริมาณน้ำที่ถูกกักเก็บในกว้านพะเยาในปริมาณความจุ ห้า เมตร ลดเหลือเพียง สาม เมตรเท่านั้น ที่ผ่านมาจังหวัดพะเยาได้หาแนวทางแก้ไขปัญหา โดยโยธาธิการจังหวัดพะเยาได้นำเรือมาจัดเก็บวันละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตันต่อวัน ใช้พลังงานน้ำมันเดือนละกว่า ห้าหมื่น บาท แต่ดูเหมือนว่าผักตบชวาไม่ได้หมดไปจากกว้านพะเยา เนื่องจากต้นผักตบชวามีการแตกกอ หนึ่งกอสามารถแตกกอได้สูงถึง แปด กอ ส่วนผักตบชวาที่จัดเก็บไม่มีที่ทิ้งขว้าง ต้องนำมากองริมฝั่งตลิ่งกว้านพะเยาเมื่อทับถมเป็นเวลานานก็เกิดการเน่าเสีย ส่งกลิ่นเหม็นกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยรอบ ปัญหาดังกล่าว องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา ได้นำเครื่อง EWA ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงในการจัดเก็บผักตบชวา ที่มีประสิทธิภาพมาช่วยอีกแรงหนึ่งไม่เพียงแต่เท่านั้น เครื่องดังกล่าวยังสามารถนำผักตบชวาหรือเศษวัชพืชที่ชาวบ้านในภาคเหนือมักเผาทำลายทิ้งในช่วงหลังฤดูการเก็บเกี่ยว ทั้งเศษฟางข้าว สั่งข้าวโพด ส่งผลให้เกิดปัญหาหมอกควันและมลพิษทางอากาศตามมาอย่างไม่มีวันจบสิ้น ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว เศรษฐกิจ และสุขภาพของประชาชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยนำวัชพืชทั้งหมดนี้แปรรูปเป็นปุ๋ยอินทรีย์เพื่อใช้ในภาคการเกษตร
อบจนั้นมีโรงปุ๋ยอินทรีย์อยู่แล้วที่ ทำจากผักตบชวานะครับแต่เป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับใช้ผักตบชวาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบริเวณโรงงานที่เราผลิต ตรงนี้เราก็ผลิตเพื่อแจกให้พี่น้องประชาชนเป็นการรณรงค์ให้ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เป็นการลดต้นทุนการผลิตแล้วก็เกี่ยวกับคุณภาพชีวิตนะครับในส่วนของ โครงการที่เปลี่ยนผักตบชวาเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ว่าคืนความสุขให้ชาวนานี่เป็นโครงการใหม่ล่าสุด นะครับก็จากดำริของท่านผู้ว่าการจังหวัดแล้วก็จากการประสานงานของท่านผู้ว่ากับบริษัท V Renewable นะครับที่เชียงใหม่ก็ได้เครื่องนวัตกรรมนะครับคือตู้ EWA ของเช็คนะครับโดยบริษัท V Renewable นั้นก็นำมาติดตั้งให้ที่ โรงปุ๋ยของเราพอดีก็เหมาะเจาะพอดีเรามีสถานที่อยู่แล้วเรามีเครื่องจักรกลส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้เราสามารถที่จะ ทำโครงการเร่งรัด นะครับเปลี่ยนผักตบชวาเป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้เราก็เลย มีแนวคิดกันทั้งหมดทั้งท่านท่านผู้ว่าการจังหวัดพะเยาทั้งท่านผู้การจังหวัดทหารบกพะเยา นะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนก็มีแนวคิดตรงกันว่า เราจะ สร้างนะครับ ความร่วมไม้ร่วมมือทั้งหมดในภาคประชาชน ก็คือ เราให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการนำเศษวัชพืช เศษผักตบชวาหรือแม้แต่นะครับขยะอินทรีย์ เข้ามาที่เรานะครับเรามาแลกเอาปุ๋ยไปได้เลยเพราะในส่วนนี้ครับถ้าเราสามารถจะ มี นวัตกรรมนี้อยู่กับเรา หรืออยู่กับประเทศไทยนะผมนะผมก็เชียร์เต็มที่นะครับมันจะเพิ่มในการกระตุ้นให้เกิด การเกิดปุ๋ยได้เร็วขึ้น นะครับจากเดิมเนี่ยถ้าเราเก็บผักตบชวามากองไว้เฉยๆมาสับแล้วกองแล้วหมักเนี่ยใช้เวลาถึงหกเดือนหรือหนึ่งปี ต้องใส่พอดอต่างๆลงไปนะครับหรือต้องผสมอย่างอื่นเนี่ยเราก็สามารถนำไปใช้ได้แต่ถ้าเป็นตู้ตรงนี้แล้วเนี่ยใช้เวลาเพียงไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับและที่พิเศษมากกว่านั้นก็คือว่าขยะอินทรีย์สามารถจะนำเข้าไปได้เลย ผสมกับเศษวัชพืชและผักตบชวาออกมาแล้วก็เป็นปุ๋ยได้ทันทีอันนี้ก็เป็นการเรียกว่ารณรงค์ในเรื่องของการสร้างวินัยบริหารจัดการขยะแยกขยะขายเศษขยะอินทรีย์นั้น ไม่ต้องไปทิ้งหรือทำให้เกิดมลภาวะก็ส่งมาที่นี่เอามาแลกปุ๋ยไปได้เลยอันนี้ที่ดีกว่า ดีกว่ากระเพาะวัวล่าทั่วๆไปหรือดีกว่าการกำจัดผักตบชวาทั่วๆไปก็คือส่วนนี้แหละครับที่เอามาใช้อีกส่วนหนึ่ง จะเหมาะสมในเรื่องหนึ่งของโครงการลดหมอกควัน เก้าจังหวัดภาคเหนือของเราเนี่ยทุกปีจะเจอภัยเรื่องหมอกควันนะครับแล้วก็เป็นปัญหาอย่างรุนแรงทั้งเชียงใหม่พะเยาเชียงรายเพราะว่า หมอกควันนั้นล่องลอยไปตามอากาศ โครงการนี้เรามีโครงการที่นำเปลือกข้าวโพด ฟางข้าว เศษวัชพืชที่พี่น้องประชาชนถากถางหรือเก็บขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะเอาเข้ามาในตู้นี้ได้เลย
เครื่อง EWA เป็นเครื่องย่อยสลายเศษอินทรีย์สารหรือวัชพืชที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถแปรรูปเศษวัชพืชได้มากถึงครั้งละ สิบห้า ตัน และยังสามารถนำมูลสัตว์เข้าไปคลุกเคล้าเป็นส่วนผสมกับเศษวัชพืชเหล่านั้น ผ่านกระบวนการทางชีวภาพ ด้วยปฏิกิริยาความร้อน ด้วยอุณหภูมิ หกสิบห้า องศาเซลเซียส โปรตีนจะถูกแปลงสภาพอย่างค่อยเป็นค่อยไป แบคทีเรียที่ติดมากับขยะอินทรีย์หรือเศษวัชพืช เมื่อผ่านความร้อนก็จะตายไปโดยธรรมชาติ โดยใช้เวลาย่อยสลาย สิ สิบสองถึงสามสิบหก ชั่วโมง ระบบการแปรรูปควบคุมด้วยระบบอัตโนมัติ เมื่อสิ้นสุดกระบวนการเศษวัชพืชที่เหลือใช้ก็จะกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีได้ถึงครั้งละ สิบถึงสิบสาม ตัน ปุ๋ยจากเศษวัชพืชและผักตบชวาที่เรียกว่าปุ๋ยอินทรีย์ผ่านกระบวนการด้วยเครื่อง EWA ชาวบ้านพะเยาต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นแนวคิดที่ดีในการกำจัดผักตบชวาในกว้านพะเยาอย่างยั่งยืนและเป็นการแก้ไขปัญหาดินจากการทำสวนทำนาที่เสื่อมโทรมมานานจากการใช้ปุ๋ยเคมีได้หันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพิ่มแร่ธาตุให้กับดินตามที่บรรพบุรุษเคยใช้บำรุงดินในอดีตและลดต้นทุนการผลิตได้เป็นอย่างดีดินก็จะไม่เสื่อมโทรมและให้ผลผลิตสูง
วัชพืชมาแลกกับปุ๋ยอินทรีย์ของโรงงานปุ๋ยกวานพะเยานะครับเพราะเพราะว่าสมัยก่อนพ่อผมทำนาก็ใจขี้งัวขี้ควายใจเศษวัชพืชเอาไปขว้างกลางโต้งประเดี๋ยวนี้ผมแต่ก่อนผมทำนาเอาน้ำมาใส่เอาปุ๋ยเคมีมาใส่พื้นดินผมก็เสียไปเหี่ยหมดนะครับเวลาไถก็ไถไถเข้านะครับ เราประเดี๋ยวนี้ผมก็จำเป็นอย่าจนญาติพี่น้องจนปีจนน้องว่ามาใจปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์ไปอันกับไห่กับนาเขาว่าพ่อเขาอย่าต้องลด เคมีขึ้นไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมได้ยินรัฐบาลเพิ่นบอกว่ารณรงค์ใจปุ๋ยอินทรีย์กันผมก็เลยคิดว่าคงจะเป็นจะดีขึ้นนะครับ แต่ผมก็เห็นด้วยว่าทุกคนเนี่ยขอให้ใจมาหันมาใจปุ๋ยอินทรีย์ใจวัชพืชของเขาเนี่ยครับพื้นบ้านของเขาเนี่ยมามาเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับผมก็หันด้วยครับ
ที่บ้านก็ทำนาครับปลูกผักบ้างนิดหน่อยครับก็เอาไปใช้แล้วก็ดีครับก็ประหยัด ปุ๋ยเคมีที่เมื่อก่อนเคยใช้ปุ๋ยเคมีผักมันไม่สวยครับเก็บไว้ไม่ได้นานแมลงอะไรก็นี่ครับภูมิคุ้มกันต่ำแต่พอดีเอาไปใส่นาข้าวก็ ลดการใช้ปุ๋ยเคมีไปได้ส่วนหนึ่ง ต่อไปก็ถ้ามีโครงการอย่างนี้ทุกปีก็จะใช้ ปุ๋ยอย่างนี้แล้วก็จะตัดปุ๋ยเคมีออกไปเลยใช้แต่ปุ๋ยอินทรีย์ครับเพราะเราใช้เป็นประจำมันน่าจะมีผลดี
เครื่องย่อยสลายเศษวัชพืช EWA เป็นเทคโนโลยีพิเศษที่ได้รับสิทธิบัตรแล้วเป็นระบบการหมักแบบเติมอากาศโดยเทคโนโลยีชั้นสูงในการจัดการชุมชน แปรรูปเศษวัชพืชที่สามารถย่อยสลายได้โดยปราศจากตะกอนน้ำเสียลดการจัดการขยะด้วยวิธีการเผาและฝังกลบที่ทำลายหน้าดินและยังช่วยย่นระยะเวลาในการทำปุ๋ยหมักแบบพลิกกลับที่ต้องใช้เวลานานถึงสี่เดือนกว่าจะได้ปุ๋ยอินทรีย์มาใช้ เพียงใช้เครื่อง EWA ในการหมักเพียงไม่กี่ชั่วโมง